สวัสดีครับ ชาตรีนาโนครัวนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำผัดกะเพรานะครับ ไก่ใส่มาม่าครับ เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ผมก็ให้ใส่มาม่าลงไปครับ ลวกเส้นมาม่าให้สุกครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ <coughs> กลับด้านครับ โอเค เมื่อเส้นของเราได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ตักนะครับ ขึ้นพักไว้ครับ เราก็จะมาทำการ เริ่มผัดกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำมันลงไปครับ โอเค จากนั้นก็ใส่ กระเทียมแล้วก็พริกสับลงไปครับ ผัดให้สุกหอม เหลือง <coughs> เหลืองสวยงามครับ เมื่อพริก และก็กระเทียมของเราได้ที่แล้ว เราก็ใส่ เนื้อไก่ลงไปครับ ผัดนะครับ ให้เนื้อไก่ของเราสุก โอเค เมื่อเนื้อไก่ของเรา สุก พอประมาณแล้วนะครับ ก็ มาปรุงรสกันครับ <coughs> ผงปรุงรสครับ ผงชูรสครับ น้ำตาลทรายครับ ซอสหอย ซอสปรุงรสครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ เร่งไฟครับ ผัดครับ ให้ เครื่องปรุงนะครับ เข้ากับเนื้อไก่ของเรา ถ้าใครชอบแบบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะครับสำหรับใครถ้าชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ อ่าใส่น้ำนิดนึงเนาะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปครับ น่าทานมาก คลุกนะครับ หรือผัดนะครับให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างนะครับเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ ใบกะเพราลงไปครับ แล้วก็ผัดนะครับให้ใบกะเพราของเราสุก อือหือน่าทานมาก โอเคเมื่อใบกะเพราของเราสุกเรียบร้อยแล้วก็เสร็จครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณและสวัสดีครับ